คุณ ขอเชิญนะครับประธานนะชมนะ
ประธาน ในพิธีเปิดกิจกรรมวันรวมพลัง พัฒนาและฟื้นฟูคลองสำโรง หรือว่า Big Cleaning Day ครั้งที่ 1 ประจำปี 2558 ในวันนี้ ด้วยความยินดีนะครับ และก็ชื่นชมยิ่งกับการรวมพลังของพี่น้องใส สะอาด ลงไป ว่ายน้ำลงไปใช้อุปโภคบริโภคได้ เป็นการปลูกฝังและสร้างจิตสำนึกให้รัก นี่ครับนี่ครับ
เราไปป่าก็ได้ใช้แบบนะข้องใครข้องมันกันนะเราใช้ตรงนี้เราไปใช้ตรงนี้ เพื่อเราเข้ามา
ของเทศบาลนะ
นะครับมาร่วมนะครับดูแลความเรียบร้อยนะครับต่อไปเป็นตลาดเรา ก็เชิญบุตรศาสนะครับช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดด้วยนะครับนะครับผมเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับนะท่านใดนะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับถือว่าเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์กับผมหลอดเสียงได้เหรอได้ทุก เดี๋ยวไปเก็บหลอดเสียงได้ทุกเราไม่ได้กับผมถุงดำครับผม ครับผมนะไปที่อยู่ฝั่งโน้นนะครับต้องไปสะพานนะถ้าฝั่งนี้ก็ไปใจเลยถ้าฝั่งนี้ก็ไปสะพานครับผมนะท่านใดที่แบ่งแยกไปแล้วที่ไปฝั่งโน้นต้องข้ามสะพานครับผมไม่มีเรือครับว่าครับผมไม่ต้องหนีผมนะครับท่านมาเยี่ยมดูปากคลองว่าต่อไปจัดเลยแล้วนะครับว่าต่อไปตรงนี้จะพัฒนาอย่างไรพ่อแม่พี่น้องเก้าซิ่งนะครับได้เลย นั่งได้เลยครับผมนั่งท้ายผมได้เลยครับผมได้เลย บอกและเก็บได้เลยครับตอนนั้นนั่งไปได้เลย ขอความร่วมมือนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับครับผม นะครับอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงผมก็ขอขอบคุณกับผม ผู้ว่าครับผม ครับผม เรากำลังจะพัฒนาเก้าเส้นนะครับให้เป็นดินแดนเศรษฐกิจนะครับและเป็นดินแดนนะครับแห่งการค้าเพื่อไป เป็นในเรือจะมาเที่ยวเก้าเส้นบ้างครับผมเก้าเส้นนะครับเราจะ
ฮัลโหลมาเก็บเนี่ยเลยมาโคโยตี้